ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ 553 รูปะธัมมะ หรือรูปธรรม หมายถึงสิ่งที่มีจริงที่ไม่รู้อะไร ชมรมบ้านธัมมะมสภ.พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงทุกคำ เพื่อให้เข้าใจสิ่งที่มีจริงตรงตามความเป็นจริง ถ้าพุทธบริษัทไม่ได้ฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม ให้เข้าใจไปทีละคำแล้ว จะมีความเข้าใจละเอียดลึกซึ้งได้อย่างไร เพราะเหตุว่าถ้าไม่ตั้งต้นที่ว่าคำนั้นคืออะไร พูดไปทั้งวันก็ไม่รู้อะไร เพราะเต็มไปด้วยความไม่รู้ พูดในคำที่ไม่รู้ กล่าวได้ว่าตั้งแต่เกิดจนตาย พูดคำที่ไม่รู้จัก จนกว่าจะได้ฟังพระธรรมให้เข้าใจ เพราะฉะนั้นจะต้องมีความละเอียดรอบคอบในการศึกษา ไม่ประมาทในแต่ละคำที่ได้ยินได้ฟัง เมื่อค่อยๆศึกษาไปตามลำดับ ความเข้าใจก็จะค่อยๆเจริญขึ้น และที่สำคัญธัมมะเป็นเรื่องของตัวเองทั้งหมด ตั้งแต่ตื่นจนหลับ ตั้งแต่เกิดจนตายเป็นธัมมะทั้งหมด ไม่ว่าจะกล่าวถึงเรื่องใดก็ไม่พ้นไปจากเพื่อให้เข้าใจธัมมะที่มีจริงในขณะนี้ แม้ธัมมะที่เป็นรูปธรรมก็มีจริง ควรศึกษาให้เข้าใจด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นเพื่อความเข้าใจธัมมะซึ่งเป็นสิ่งที่มีจริงในชีวิตประจำวัน มั่นคงในความเป็นธัมมะที่ไม่ใช่เรา ยิ่งขึ้น ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ในสัปดาห์นี้ ชมรมบ้านธัมมะมสภ.ขอนำเสนอคำว่า รูปธัมมะ หมายถึงรูปธรรม หรือสิ่งที่มีจริงที่ไม่รู้อะไรเลย อ่านตามภาษาบาลีว่ารูปธัมมะ มาจากคำว่ารูป หมายถึงสภาพที่ไม่รู้อะไร หรือสภาพที่มีอันต้องแตกสลายไป กับคำว่าธัมมะ หมายถึงสิ่งที่มีจริง รวมกันเป็นรูปธรรม เขียนเป็นไทยได้ว่ารูปธรรม หมายถึงสิ่งที่มีจริงที่ไม่รู้อะไร ไม่ใช่สภาพรู้ ไม่ใช่ธาตุรู้ เป็นสภาพที่มีอันต้องแตกสลายไป รูปธรรมเป็นสภาพธัมมะที่มีจริงอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุปัจจัยแต่ไม่ใช่สภาพรู้ ไม่ใช่ธาตุรู้ รูปมีหลายรูปเป็นแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งไม่ปะปนกัน ถ้าไม่มีการฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ไม่มีทางที่จะเข้าใจถูกเห็นถูกตรงตามความเป็นจริงของธัมมะได้เลย ข้อความในพระอภิธรรมปิฎกธัมมะสังคณีปกรณ์ รูปประกันแสดงความเป็นจริงของรูปธรรมดังนี้ รูปธรรมเป็นอัพยากตธรรมหมายถึงไม่ใช่ทั้งกุศลและไม่ใช่ทั้งอกุศล ไม่มีอารมณ์ไม่มีเจตสิก วิปปยุตตะจากจิต หรือปราศจากจิตไม่เกิดประกอบพร้อมกับจิต ข้อความในปรมัตถโชติกาอัตถกถา ขุททกนิกายขุททกปาฐะสามเณรปัญหาแสดงความเป็นจริงของรูปหรือรูปธรรมไว้ว่า เป็นสภาพธรรมที่แตกสลายดังนี้ มหาภูตรูปสี่ได้แก่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม และรูปทั้งหมดที่อาศัยมหาภูตรูปนั้นเป็นไป ท่านเรียกว่ารูปเพราะอัตถว่าแตกสลาย ไม่ว่าจะเป็นยุคใดสมัยใดธัมมะซึ่งเป็นสิ่งที่มีจริงนั้นก็เป็นธัมมะไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นเป็นจริงอย่างไรก็เป็นจริงอย่างนั้น ถ้าเป็นกาละที่ว่างจากพระพุทธศาสนาไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นในโลก สัตว์โลกก็จะไม่สามารถเข้าใจความเป็นจริงของธัมมะที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริงได้ เพราะไม่มีผู้ที่ได้ทรงตรัสรู้และทรงแสดงความจริง แต่เมื่อเป็นกาละที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นในโลก เมื่อนั้นก็จะมีการทรงแสดงพระธรรมอนุเคราะห์ เกื้อกูลให้สัตว์โลกได้เข้าใจ สิ่งที่มีจริงตามความเป็นจริงจากความไม่รู้ก็ค่อยๆรู้ขึ้นไปตามลำดับ ด้วยความเข้าใจพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดง พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงทุกคำเป็นคำอนุเคราะห์เกื้อกูลให้มีความเข้าใจถูกเห็นถูกตรงตามความเป็นจริงของธัมมะถ้าไม่ได้ฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมให้เข้าใจไปทีละคำแล้วก็ไม่สามารถ ที่ จะมีความเข้าใจถูกเห็นถูกได้เลยเพราะถ้าไม่ตั้งต้นที่ว่าคำนี้คำนั้นคืออะไรพูดไปทั้งวันก็ไม่รู้อะไรเพราะเต็มไปด้วยความไม่รู้พูดในคำที่ไม่รู้จัก พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเป็นประโยชน์อย่างยิ่งซึ่งจะต้องมีความละเอียดรอบคอบในการศึกษา ไม่ประมาทในแต่ละคำที่ได้ยินได้ฟัง เมื่อค่อยๆฟังค่อยๆศึกษาไปตามลำดับ ความเข้าใจก็จะค่อยๆเจริญขึ้นและธัมมะนั้นไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนเลย เพราะมีจริงทุกขณะรวมถึงสภาพธัมมะที่เป็นรูปหรือรูปธรรมด้วย ซึ่งบางคนอาจจะเคยเข้าใจผิดว่ารูปจะเป็นธัมมะได้อย่างไร แต่เมื่อได้เริ่มฟังเริ่มศึกษาก็จะทำให้เข้าใจถูกเห็นถูกคลายความสงสัยคลายความไม่รู้ไปทีละเล็กทีละน้อย รูปหรือรูปธรรมเป็นสภาพธัมมะที่มีจริงแต่ไม่รู้อะไรไม่รู้อารมณ์ไม่ใช่สภาพรู้ไม่ใช่ธาตุรู้ รูปธรรมมีทั้งหมด28รูปเช่นสีเสียงกลิ่นรสเย็นหรือร้อนอ่อนหรือแข็งตึงหรือไหวตาหูจมูกลิ้นกายเป็นต้นซึ่งเป็นสภาพธรรมที่ไม่รู้อะไรทั้งสิ้น จะเห็นได้ว่าสีซึ่งเป็นสิ่งที่ปรากฏทางตาไม่ใช่สภาพรู้เสียงไม่ใช่สภาพรู้กลิ่นไม่ใช่สภาพรู้รสต่างๆก็ไม่ใช่สภาพรู้เย็นหรือร้อนอ่อนหรือแข็ง ไม่ใช่สภาพรู้เพราะฉะนั้นก็เป็นสภาพธัมมะที่เป็นรูปธรรม แต่ที่ได้ยินเสียงที่เสียงกำลังปรากฏแสดงว่าต้องมีสภาพได้ยิน มีสภาพที่รู้เสียงเสียงนั้นจึงปรากฏได้ ถ้าไม่มีสภาพรู้เสียงต่อให้เสียงเกิดขึ้นที่ไหนก็ตามแต่ถ้าไม่มีสภาพรู้เสียงเสียงนั้นก็ปรากฏไม่ได้นี่คือความจริงของธัมมะ เมื่อเป็นรูปแต่ละรูปแล้วก็ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน ประโยชน์ของการศึกษาเรื่องรูปธรรมก็คือเข้าใจถูกตรงตามความเป็นจริงว่าเป็นธัมมะ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน ชีวิตที่ดำเนินไปในแต่ละวันตั้งแต่ตื่นจนกระทั่งหลับไปตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งถึงขณะที่จุติจิตเกิด ขึ้นทำกิจเคลื่อนพ้นจากความเป็นบุคคลนี้ก็มีแต่ธัมมะซึ่งเป็นนามธรรมกับรูปธรรมเท่านั้น เมื่อยังไม่ได้ศึกษาก็ยังไม่รู้ไม่เข้าใจแต่เมื่อได้ศึกษาแล้วก็จะมีความเข้าใจถูกว่ามีธัมมะอยู่ตลอดเวลาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจไม่พ้นหกทวารทางนี้เลย ซึ่งจะต้องอาศัยการฟังการศึกษาพระธรรม สะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกไปตามลำดับ ธัมมะมีให้ศึกษาอยู่ทุกขณะจริงๆการที่จะรู้ธัมมะที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริงต้องมีความรู้ตั้งแต่ขั้นต้นคือเริ่ม จากการฟังพระธรรม ฟังในสิ่งที่มีจริงซึ่งเป็นเรื่องของนามธรรมและรูปธรรม บ่อยๆเนืองๆ เมื่อไม่ขาดการฟังก็จะค่อยๆเพิ่มพูนความมั่นคงในความเป็นจริงของสภาพธรรมไปตามลำดับ ธัมมะเป็นเรื่องละเอียดยากที่จะเข้าใจ แต่สามารถที่จะเข้าใจได้เนื่องจากเราคุ้นเคยกับความเป็นตัวตน คุ้นเคยกับความเป็นเราที่ได้สะสมความไม่รู้มาอย่างเนิ่นนาน จึงหลงยึดถือสภาพธัมมะที่กำลังปรากฏว่าเป็นตัวตน เป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นเราเป็นเขา เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ดังนั้นจึงควรจะศึกษาธัมมะ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีจริงเพื่อจะได้เข้าใจถูกเห็นถูกตามความเป็นจริง เพื่อละคลายความไม่รู้ ละคลายความเห็นผิด และกิเลสประการอื่นๆ ที่พึ่งที่แท้จริงก็คือพระธรรม ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง การมีโอกาสได้ฟังได้ศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงนั้น เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เป็นสิ่งที่มีค่าอย่างยิ่งในชีวิตที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วมีโอกาสได้สะสมสืบต่อความเข้าใจธัมมะ ซึ่งจะเป็นที่พึ่งต่อไปทั้งในชาตินี้และในชาติต่อๆไป จนกว่าปัญญาจะถึงความสมบูรณ์พร้อมได้ในที่สุด จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ รูปธัมมะหรือรูปธรรม หมายถึงสิ่งที่มีจริงที่ไม่รู้อะไรเลย ชมรมบ้านธัมมะมสพสมาชิกเลขที่ 867 วันเสาร์ที่ 29 กรกฎาคม 2560